สองปี มาโยม สองปีจำได้ คือมาแจกทานบ้านนี้นี่นะ นี่อยู่กี่คนเนี่ย เอ๊ะผมเคยมาแจกใช่ไหมเนี่ยจำได้ไหม
อยู่ไหนจ๊ะอยู่
เหรอ
น้ำห้วยมอง
มามามา
น้ำน้ำไม่มา
<laughs> อ๋อ
ไม่ตกเลยเลยมาอาบน้ำที่นี่
เหรอเอามามา
น้ำข้างบนไม่มาเลยมามันน้ำที่นี่ที่นี่เขามีบ่อบาดาลเพราะผมใช้น้ำประปาภูเขา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยมเจี๊ยบเอาวางไว้ข้างบนเลยแต่โยมรับข้างบนแล้วกันเนาะ ไอ้ขับไปเนี่ย ไม่ไม่ใช่ตอนตอนตอนนั้นฝนตกวันนี้ฝนไม่ตก
แล้วก็โป๊อีก
อ่า ไปนั่น
เพิ่งมาอาบน้ำนี่แหละ
จำได้ไหมจำได้หรือเปล่า
ฝนไม่ตกเลย
ตอนนั้นโยมยังสาวอยู่ตอนนี้โยมแก่แล้วนะ อืม เออของเล่น ลูกบอล มีกี่มีเด็กกี่คนเนี่ย หนึ่ง กี่ กี่คน ครอบครัว <coughs> อืม อ่ะ ใช่ตอนนั้นฝนตก <coughs> ตอนตอน ใช่ตอนนั้นฝนตกตอนวันนี้ฝนไม่ตก
ไม่มาเลย ฝนไม่ตกผมใช้ประปาหมู่บ้านใช้ประปา
เออพระโจไปเอาของเล่นเลยใช่ปะ
ของเล่น ขุด
ของเล่นไปยัง
กันแล้วก็ดูดขึ้นมาใช้กัน
ของเล่นไงของเล่นมีมีมีเด็กกี่คนเนี่ย สามคน
สี่
สี่ไปไปเอาไอ้ลูกลูกไฟบอลมาสี่อัน <coughs> นี่นะโยมผักหกถุงเลยดองดองเป็นไหมเนี่ย
เป็นค่ะ
อ่าน่ะถ้าดองได้แจ๋ว
ทางไม่จอกับ
นะครับ เยอะจะเยอะกว่าของของของเดิมสองปีที่แจกนะโยมเนาะ เยอะกว่านะครับพอดีหน้าผักพอดีเลย
ต้องรอนานเลยนี่ว่า
ผักหกถุงไข่มาม่า เหรอ
นี่ลูกเพิ่งจะไปไซโยกมาไปโรงเรียนอะไร
<laughs> ของจะเยอะหน่อยเนาะเดี๋ยวรออันนี้เครื่องครัวนะครับ
โรงเรียนไซโยกอะไร โรงเรียนอะไรไทย
เดี๋ยวรอของเล่น
กชดแหละ
สี่คน
เพิ่งจะไปมาเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้
วันนี้ มาฝนไม่ตกเมื่อก่อนมาฝนตก
ผมของกชด
<laughs> มันก็ไม่แน่หรอกโยม เพราะว่าเมื่อเมื่อปีกายมันแปดหนเดียวใช่ไหมแต่ปีนี้มันแปดสองหน มันอาจจะเคลื่อนแต่เดี๋ยวต้องตกครับยังไงก็ต้องตก
แต่หลวงพ่อมาก็ฝนก็ตกแล้ว
<laughs>
นี่แหละ
อ้างจริงนะ พระอาจารย์ไปตรงไหนฝนตกจริง
ก็
เออ
น้ำประปาหมู่บ้านนี่แห้งหมดเลยนี่
ใช่ไหม เออ อันนี้ดูนะถ้า ถ้าไม่มีถ่านก็ซื้อถ่านสองสองก้อนใส่เอาเนาะมันจะเป็นลูกบอลที่เป็นเป็นไฟอะเวลาเปิดแล้วมันจะวับวับวับสวยงามดีนะครับอ่ะไปแล้วครับโยมโชคดีครับครับผมครับผมถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาอีกเนาะ ครับผมอ่ะไปครับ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 เจริญพรครับไปละ
ดีค่ะไปแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็มา ผ่านทางเดิมนะครับ ไปครับเดี๋ยวเรา เอาบ้านนี้หลังเลยไปเหรอ โอ้
ไปหลังไหน
หลังนี้ไง
เออหลังนี้ไง
หลังนี้ไง หลังนี้มีใครอยู่ไหมเนี่ย
ไฟเปิด เออนี่หลังนี้ไง
หลังนี้หลังนี้มีใครอยู่ไหมหลังเดียว
สวัสดีค่ะ
อ๋อหลังนี้ไปเลยดีกว่า
หลังนี้แหละเออมีคนอยู่
<coughs> อืม
นี่แหละหลังนี้แหละที่เราขึ้นฝนตกอ่ะ
ใช่ หลังนี้
สวัสดีค่ะ จำได้เปล่าสองปี ฝนตกเคยมาแจกทานพระอาจารย์ อ๋อตอนนั้นมีป้า
อ๋อ จำได้ไหม
จำได้ไหมคะ
เหรอ
อ๋อตอนนั้นมาฝนฝนตกไงแล้วก็มีลูกหลานอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นลุงไม่อยู่
เหรอ อ๋อสองปีแล้วเนาะ
ลุงไม่อยู่นี่
สองปีแล้วสิ
เอาเอามาไหม <laughs> จำพระอาจารย์ได้
เอามาเลยครับเอามาเลยชุดหนึ่งครับโยม อ่าตอนนั้นฝนตกเนาะ
จำได้ไหมตอนนั้นฝนตก
อ่าตอนนั้นฝนตก มามืดแล้วมืดก็ฝนตกมืดแล้วก็ฝนตก อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงตกนะโยมเดี๋ยวคงตกคงตก
ตอนนี้ทำอะไรกันบ้างคะเนี่ยอายุกี่คน อ๋อ
ไม่มา
ตอนนั้นไอ้ไอ้นี่ยังตัวเล็กเลย
หา โอ้โตแล้วนี่เนี่ยเออ
ตัวเล็กเลยโต
ตอนนี้ยังเด็กอยู่เลยเออ
ต่อไป
อ่ะมา
ครับผม
อันนี้ผ่านมาก็แวะจำได้ แล้วไปนู่นมาแล้วก็ขากลับก็
สองสองปีแล้วทีนี้เนาะ
จ้า
เหรอใช่โยมไม่อยู่เห็น เหรอตอนนั้นมาฝนตกสองสองสองโยม อ่า
อยู่กับยายก็หลาน
ใช่อ่า
โตแล้วลูกสาวโตกันหมด
ก็ลูกศิษย์ผมคนนี้ก็มาตอนสาวตอนนี้แก่แล้วอ่ะ
ยังจำได้ไหม จำได้ไหมคะ
ฟันฟันหมดปากแล้ว
ยัง
ว่า
แล้วแล้วแล้ว
เขาบอกว่าสวยกว่าเดิม
อืมเดี๋ยวก่อน <coughs> งวดก่อนพระมาองค์เดียวงวดนี้ยกวัดมาเลย ครับผม สร้างทำบุญ อ่า อันนี้มันไข่เดี๋ยวรอผัก โยมโยมเลื่อนไปนะเขาของมันเยอะนะแต่โยมเลื่อนอีกครับ <coughs> อืมเลื่อนอีกนะ อืมเลื่อนอีก อ่า ครับ ผักหกถุง อ่าผักหกถุงเนาะ อืม อ่าหกถุง อ่า อันนี้เครื่องครัว นั่น ดองเป็นไหมเนี่ย อ่านั่นแหละโยมดองไว้ดองเปรี้ยวเนาะ อยู่ได้ยาวเลย ครบเนาะนี่เครื่องครัวเนาะปลากระป๋องปังปลาป๋องหนึ่งแพ็คครบสมบูรณ์นะครับ ไปแล้วครับโยม
ครับ
ครับผมครับผมโชคดีครับโชคดีครับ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 
ครับ
อ่า
มาเขาหน้าโตไปนี้อีก
ไป <laughs> นี่ครับทางผ่านเราเราก็จะแจกเอ่อบ้านที่เราเคยแจกเราก็จะแจกเพราะทางผ่านเราพอดีสองปีแล้วครับ สองปีละ อ่า ไปครับ ไปครับละไปเรื่อยครับละกลับบ้านนี่แหละครับถ้าเจอเราก็ให้อีกแล้วครับโยมขอจำเริญพรครับ